กันเสร็จก็ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หลับ เถิดนะ แม่จ๋าหลับให้ เป็นสุข ไม่ต้อง ห่วงลูก แม่จง หลับให้สบาย ลำบากมาพอแล้วโนผ่านมามากมาย เลี้ยงลูกทั้งหญิงและชายเติบโต มาจนบัดนี้ ลูกขอกราบลงที่ตรงเท้า แม่ ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่เหนือปัทภี ขออธิษฐานถ้าแม้นว่าบุญลูกมี อีกหมื่นอีกแสนล้านปี เกิดอีกที ขอเป็นลูกแม่ กายกรรมว่าตาม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า เคยได้สบประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อคุณแม่ออกชื่อเลยครับนะ
คุณแม่สมพร
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
หลังก็ดี
แกล้งก็ดี
แกล้งก็ดี
หรือมิได้แกล้งก็ดี
หรือมิได้แกล้งก็ดี
ขอคุณแม่ออกชื่อ
ขอคุณแม่สมพร
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
โปรดอโหสิกรรมนี้
โปรดอโหสิกรรมนี้
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
และพวกข้าพเจ้าทุกคน
และพวกข้าพเจ้าทุก
อโหสิกรรมนี้
อโหสิกรรมนี้
ให้แก่คุณแม่
ให้แก่คุณแม่
ออกชื่อ
คุณแม่สมพร อิ๋วสกุล
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ย่างเท้าเข้าสู่นิรบาล
ย่างเท้าเข้าสู่นิรบาล
ในอนันตกาล
ในอนันตกาล
เบื้องหน้านี้เทอญ
เบื้องหน้านี้เทอญ
ปักธูปเลยเลยครับนะ รวบมา ครึ่ง